สวมชีพบังคมบรมนาถ พระภูมิพลมหาราชรังสรรค์ ทรงครองราชัยศูนย์สมบูรณ์ครัน ประชานันแซ่ซ้องพระพรชัย ทรงเป็นอัครศิลปิน บดินทร์ชาติ ทรงเป็นธันมิกราชยิ่งใหญ่ ทรงทศพิธราชธรรม งามวิไล ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยประชา พระราชดำริ โครงการนานับประการ ด้วยพระโพที่สมภารเห็นทั่วหน้า การเกษตรอุตสาหกรรม นำพัฒนา ด้วยพระอัจฉริยะปีชาบารมี บำบัดทุกข์บำรุงสุข ราษฎร พระสกนิกรร่มเย็นเป็นสุขศรี แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ครองปฐพี ด้วยพระบุญญาบารมีทวีไกร วโรกาสมหามงคล วิมลดิถี พระกฤษดา บารมีทวีสมัย แปดสิบห้าพรรษา ราชาชัย พระพลานามัยนั้นไซเกริกไกรวัน ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพระศกนิกร ข้าแผ่นดินน้อมสุนทร บวรสัน ถวายราชสักการะ พจนัน น้อมเกล้าอภิวันทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายแพทย์ชัยยุทธศักดิ์สอนชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังพร้อมคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่